สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสแบบนี้นะครับน้องๆครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะครับ อากาศนะครับเริ่มจะอุ่นขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะหลังจากที่หนาวกันมาหลายวันเลยทีเดียวนะครับนะฮะช่วงอากาศเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับอ้าวแล้ววันนี้นะครับ โอ้โห อะไรครับนั่นอยู่ดีพี่ฮักไซเบอร์เรานะครับ มายืนทำอะไรอยู่ที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันหน่อยดีกว่านะครับ สวัสดีครับพี่ฮักไซเบอร์มาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่สมบอยครับ ผมเนี่ยอยากจะออกช่องสมบอยอีกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้ออกไปแค่คลิปเดียว แล้วก็หายไปเลยนะครับ พี่สมบอยช่วยเอาผมออกคลิปอีกหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหพี่เดอะฮักไซเบอร์เรานะครับโอ้โหหลังจากออกคลิปตอนนั้นไปนะครับแหมนะฮะก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ออกคลิปกันอีกเลยนะครับโอ้โหเนื่องจากหาจังหวะใส่ให้ไม่ได้สักทีนะครับอ้าวได้ครับฮักไซเบอร์ครับอ้าวแล้วฮักไซเบอร์อยากจะทำอะไรดีล่ะครับวันนี้
สำหรับผมแล้วการต่อสู้คือทุกสิ่งทุกอย่าง พี่สมบอยช่วยจัดคู่ต่อสู้ที่เก่งๆมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหน้องๆครับแหมพี่ฮักไซเบอร์เรานะครับเขาอยากจะต่อสู้นะครับกับคู่ต่อสู้ที่เก่งๆนะฮะโอ้โหนะครับได้เลยครับทางนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่สบอยนะครับจะจัดให้เจ้าฮักไซเบอร์นะครับไปสู้กับบรรดา5ยักษ์ตัวใหม่ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับโอ้โหนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพี่ฮักไซเบอร์เรานะครับจะสามารถจัดการ5ยักษ์ทั้งหมดนี้ได้หรือเปล่านะครับตามไปดูกันเลยเอานะครับสำหรับอสูรยักษ์ตัวแรกที่พี่สปอยจะเสกมานะครับก็ขอไล่ลำดับจากความเก่งน้อยไปเก่งมากก่อนแล้วกันนะครับถ้างั้นนะครับตัวแรกก็ต้องเป็นเจ้า Web Kraken นั่นเองเอาแล้วครับโอ้โหนะฮะ Web Kraken กับฮักไซเบอร์นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับตอนนี้ครับ Web Kraken นะครับโอ้โหพยายามอ้าวนี่ครับมีปล่อยฮักเกอร์ปล่อยลูกออกมาแล้วครับและฮักไซเบอร์เราครับยังไงครับโอ้โหมีการคำรามนะครับมีการคำรามแล้วขยายตัวแล้วยังไงครับยังไม่ต่อยนะครับฮักไซเบอร์แล้วนะครับโอ้โหโดน Web Kraken เตะไปหลายดอกแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเบ่งพลังซุปเปอร์โนวาแล้วนะครับฮักไซเบอร์นะครับโอ้ต่อยแล้วครับโอ้เสียงดังเลยทีเดียวนะฮะโอ้จัดการเหล่าบรรดาลูกๆของ Web Kraken หายไปเยอะเหมือนกันนะครับโอ้แล้ว Web Kraken จะไหวไหมครับเนี่ยเจอฮักรัวหมัดซ้ายขวากันไปรัวๆแบบนี้เรียบร้อยครับเดอะฮักเราครับโอ้ยฮะแม่จัดการ Web Kraken ไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผม
พี่สมบอยครับ นี่เก่งแล้วเหรอครับเนี่ย มีเก่งกว่านี้อีกไหมครับ
โอ้โหนะฮะฮักไซเบอร์เรานะครับ request นะครับอยากได้เก่งกว่านี้นะครับอ้าวถ้างั้นตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็ต้องเป็นเจ้า Remain Indoors กันแล้วกันนะฮะไปเลยครับผม Remain Indoors ครับโอ้มาแล้วครับนี่ครับมาพร้อมพลังอะไรครับเนี่ยโอ้มีพลังเลเซอร์ส่องลงมาจากด้านบนด้วยนะครับโอ้แล้วฮักไม่สนใจครับฮักต่อยครับต่อยรัวเช่นเคยครับโอ้โหนะฮะหนวดของ Remain Indoors นี่โดนฮักต่อยไปได้งอเลยทีเดียวนะครับแหมหรือว่างออยู่แล้วฮะโอ้และเรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับโอ้โห Remain Indoors นะครับก็ยังสู้ฮัคไซเบอร์ไม่ได้นะครับผม
เอ้ยน่าเบื่อจังเลยครับขอโหดกว่านี้อีก
เอานะครับถ้าโหดกว่านี้ขึ้นมานะครับก็ต้องยกให้กับเจ้า Day 18แล้วกันนะครับไปครับ Day 18ครับเจอกับฮัคไซเบอร์ครับโอ้โหนี่ครับ Day 18ครับเอาแล้วครับโอ้และฮัคไซเบอร์ต่อยอย่างไม่รีรอครับยังไงครับโอ้กระทืบโนวาไปอีกทีนะครับโอ้โหยังไงครับตอนนี้โอ้โหรัวครับรัวครับฮัคไซเบอร์เรารัวนะฮะโอ้แล้ว Day 10โอ้ย Day 18ไปแล้วครับโอ้โหนี่ครับเรามีแอคท่าอะไรก็ด้วยโอ้โหนี่ฮะแม่ฮัคไซเบอร์เราช่างเหลือร้ายซะเหลือเกินนะครับอ่ะ Day 18ยังสู้ไม่ได้นะครับก็ต้องส่ง bird watcher นะครับที่มีความสามารถในการระเบิดศัตรูรอบข้างนะครับหลังจากที่ตัวเองตายแล้วนะครับอ่ะไปครับ bird watcher เราครับนี่ครับเตะเข้าไปก่อนแล้วครับ bird watcher และฮัคไซเบอร์ยังไงครับรัวหมัดอีกแล้วครับนี่ครับโดนเอ้ยอะไรครับเสียงอะไรโอ้โหยังไงครับ โอ้ย bird watcher ก็ยังไม่รอดนะครับโอ้โหเจอฮัคไซเบอร์เรานี่ช่างแข็งแกร่งจริงเลยครับขนาดพลังระเบิดศัตรูรอบข้างของ bird watcher ยังทำอะไรเดอะฮักไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าพี่เดอะฮักจะเก่งขนาดนี้นะครับก็ต้องมาเจอกับ Sky Tentacle นะครับที่มีลำแสงพิฆาตนะครับทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับอ้าวตายแล้วครับ Sky Tentacle ครับนี่ฮะมาแล้วครับโอ้โหลำแสงจ้ามาเลยทีเดียวนะครับส่วนฮัคไซเบอร์เราครับยังไม่รู้ตัวนะครับยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้นะครับอ้าวแล้วยังไงครับ Sky Tentacle กลัวหรือเปล่าครับอ้าวฮักเห็นแล้วครับกระโดดขู่ก่อนเลยครับนี่ครับกระโดดย้ำเลยนะครับว่ามาหรือเปล่านะฮะจะมาหรือเปล่านี่ฉันอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ Sky Tentacle นะครับหลังจากเห็นการต่อสู้ไป4แมตช์ก่อนหน้านี้นะครับถึงกับกลัวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหไม่กล้าเข้าใกล้ฮัคไซเบอร์เลยทีเดียวนะฮะอ่ะแล้วมาแล้วครับโอ้เทนเทเคิลปล่อยลำแสงมาก่อนครับนำมาก่อนครับโอ้โหแต่ตัวก็เคลื่อนไหวตามมาเช่นกันนะครับโอ้แล้วมาแล้วครับเดอะฮักครับเดอะฮักโอ้ยโอ้ยยังไงครับ โอ้ยพลังลำแสงนะครับ จัดการพี่สมบอยตายครับเอ้า โอ้แต่เดอะฮักไซเบอร์เรายังอยู่นะครับ โอ้โห นะฮะเจ้าฮักไซเบอร์นี่นะครับ โอ้โหนี่นะฮะโอ้ขนาดโดนลำแสงพิฆาตของ Sky Tentacle ยังไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ยฮักไซเบอร์ทำไมเก่งขนาดนี้ล่ะครับ
ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยอันดับหนึ่งของเกม Garry's Mod
โอ้โหนี่นะฮะฮักไซเบอร์เขาเคลมตัวเองเลยนะครับว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกม Garry's Mod เลยทีเดียวนะครับอ่ะถ้างั้นยังไม่พอครับพี่สบอยขอส่งตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเมื่อวานอย่างเจ้าเจลลี่เมาส์หน่อยนะครับอ่ะมาแล้วครับนี่ครับเจ้าเจลลี่เมาส์นะครับในเวอร์ชั่นยักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับเดอะฮักก็กระโดดหยิงๆเข้าไปแล้วนะครับแล้วยังไงครับเจลลี่เมาส์นี่แกช่างตาถั่วเหลือเกินนะครับมองไม่เห็นเดอะฮักไซเบอร์เลยครับเนี่ยโอ้ยนะฮะต้องจับให้หันหน้ามาด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้ได้ครับเริ่มโจมตีแล้วครับเอาครับโอ้โหและดูเหมือนนะครับเดอะฮักนะครับเจอความสามารถพิเศษของเจลลี่เมาส์ในการลอยได้นะครับทำให้ไม่สามารถโจมตี เจลลี่เมาส์ได้นะครับโอ้โหยังไงครับตอนนี้เดอะฮักนะครับพยายามจะกระโดดนะครับจะกระโดดไปเข้าไปต่อยปากของเจลลี่เมาส์นะครับกระโดดไม่ถึงสักทีนะครับ โอ้คู่นี้จะจบยังไงครับเนี่ยอ่ะพี่สมบอยลองขยับให้ดีไหมครับนี่ครับเข้าไปต่อ โอ้ยนี่ฮะ แม่กระโดดขึ้นไปต่อยปากหายไปเลยทีเดียวนะครับฮัคไซเบอร์เรานะฮะ โอ้โหดูเหมือนว่าฮัคไซเบอร์เรานะครับจะหาตัวที่มาต่อกรด้วยยากจริงๆนะครับคราวนี้นะครับลองให้บรรดาเหล่ายักษ์ทั้งหลายนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วมาลุมพี่เดอะฮัคไซเบอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฮัคไซเบอร์เราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยเอาครับในเมื่อพี่เดอะฮักเก่งขนาดนี้นะครับนี่ครับก็ต้องเจอกับ5ยักษ์นะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับให้5ยักษ์เนี่ยลุมเลยนะครับโอ้แล้วก็แถมท่านเทพอาเลสมาอีกหนึ่งด้วยนะครับนี่มาล้างแค้นตอนนั้นนะครับที่เดอะฮักไปจัดการท่านเทพนะครับเอ้าจะเป็นอย่างไรไปดูกันไปครับโอ้โหเดอะฮักงงแล้วครับรอบนี้งงครับจะโจมตีใครก่อนครับโอ้โหนี่ครับต่อยแล้วครับเอาโอ้ยโอ้ย Sky Tentacle โอ้ลำแสงมาอย่างนี้ครับโอ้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 แล้วไงครับเฮ้ยเครื่องค้างครับ โอ้ เครื่องค้างเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยแต่เหมือนขึ้นชื่อมานะครับว่า Sky Tentacle นะครับ จัดการเดอะฮักไซเบอร์ไปได้แล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเดอะฮักยังอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้แล้วตอนนี้นะครับโอ้โหเครื่องพี่สปอยนี่แหลกกระจายเลยนะครับเนี่ยเจอเอฟเฟกต์ของ Sky Tentacle กับเทพอาเลสเข้าไปนะครับ โอ้โหดูเหมือนตอนนี้นะครับการต่อสู้ได้ยุติลงแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะแต่ว่าเดอะฮักหายไปแล้วนะครับ แล้วคนที่หายอีกคนก็ดูเหมือนจะเป็น Web Kraken ด้วยนะครับที่หายไปนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่านะครับลำแสงนี้นะครับสามารถจัดการเดอะฮักได้นะครับลำแสงของ Sky Tentacle เนี่ยนะครับถ้าโดนเต็มๆนะฮะ โอ้โหนะฮะ เอาแล้วครับพี่เดอะฮักครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหสนุกหนำใจพอหรือยังครับกับการต่อสู้ในรอบนี้นะครับ
โอ้สนุกมากเลยครับพี่สมบอย ผมรอการต่อสู้แบบนี้มานานแล้ว โอ้โหนี่ผมโดนจัดการจนชุดเกราะแตกกันเลยทีเดียว สงสัยต้องไปให้พี่มอสแมนทำให้ใหม่แล้วนะครับเนี่ย
แม่นะครับโอ้โหแต่เดอะฮักเราก็แข็งแกร่งจริงนะครับต้องให้บรรดาเหล่าอสูรยักษ์ทั้งหลายมาลุมนะครับถึงจะจัดการกันได้นะครับเนี่ยวันนี้พอใจหรือยังครับที่ได้มาออกช่องพี่สมบอยครับ
โอ้พอใจมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณพี่สมบอยมากๆเลยนะครับ
แม่เอาละครับน้องๆครับแต่และนั่นก็เป็นการต่อสู้นะครับระหว่างเจ้าเดอะฮักนะครับกับบรรดาอสูรยักษ์ทั้งหลายของคุณเทรเวอร์เดสันนะครับโอ้คลิปนี้นะครับดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลยเอาละครับแบบวันนี้พี่สมบอยมีเวลาน้อยนะครับเลยมาทำคลิปให้น้องๆดูได้แค่แป๊บเดียวนะครับยังไงนะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ